เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับผู้เล่นที่ชื่นชอบในเกม NFT นะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับผมส่วนใหญ่ที่เราเล่นเกม NFT นะครับเราจะได้หาเงินทุนตัวเองนะครับเพื่อที่จะลงทุนเพื่อจะได้ครอบครองนะครับ NFT ในเกมเกมนั้นนะครับเข้ามาเป็นของตัวเองแต่สิ่งที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามีนะครับบริษัทที่จะลงทุนเกม NFT ให้กับเรานะครับโดยเราจะเป็นผู้เล่นเท่านั้นนะครับผมโดยการเล่นของเรานั้นจะได้รับผลตอบแทนเป็นรางวัลนะครับหรือ reward นะครับสำหรับผู้ที่เล่นเกมนะครับเรียกว่า Scholarship นั่นเองนะครับผมโดยการที่เราจะเป็น Scholarship ครับเราก็ต้องทำการสมัครเข้าไปนะครับร่วมเข้าไปใน community นะครับของบริษัทโดยบริษัทนั้นนะครับมีชื่อว่า YGG นะครับโดย YGG นะครับเป็นกิลด์ขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งองค์กรขึ้นมานะครับเพื่อต้องการสร้างประสิทธิภาพของเกม NFT ครับที่จะช่วยให้ผู้คนนั้นทั่วโลกเลยนะครับที่จะมีรายได้และมีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นครับผมโดยที่เราไม่ต้องเอาเงินทุนตัวเองนะครับโดย YGG นะครับคือองค์กรที่รวบรวมเงินทุนครับสนับสนุนให้กับเกมโปรเจกต์ NFT ต่างๆนะครับแล้ว YGG นะครับตอนนี้ได้มีวิสัยทัศน์หรือมุมมองครับผมสร้างเครือข่ายขึ้นมาครับโดย YGG นะครับมองเห็นโอกาสและมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมได้ทำการจัดตั้ง sub-DAO หรือองค์กรแรกนะครับขึ้นมาก็คือ YGG SEA โดย YGG SEA นะครับผมก็เป็น sub-DAO นะครับผมเป็นองค์กรหรือเครือข่ายนะครับของ YGG กิลใหญ่นั่นเองโดยมีเป้าหมายนะครับในการสร้าง YGG SEA ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรวบรวมผู้คนระดับภูมิภาคนะครับก่อตั้งให้เกิดเป็น community ที่ขนาดใหญ่นะครับผมสไลด์นี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับนี่ก็คือไทม์ไลน์นะครับในการดำเนินงานของ YGG นะครับเราจะเห็น YGG ใหญ่นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วนะครับเราจะเห็น YGG SEA นะครับตรงนี้ YGG SEA นะครับก็จะมีหน้าที่ในการบริหารทรัพย์สิน NFT นะครับโดยการผ่าน Scholarship นั่นเองนะครับผมซึ่ง Scholarship ก็คือผู้เล่นหรือพวกเรานั่นเองนะครับที่เข้าไปใน community นะครับแล้วไปรับงานนะครับจาก YGG SEA นะครับเพื่อที่จะเล่นเกม NFT ต่างๆนะครับที่ YGG SEA ได้ทำการลงไว้แต่ละเกมนะครับพอเราสมัครเข้าไปนะครับเราก็จะได้ตัว NFT นะครับในเกมนั้นๆที่เราสมัครเข้ามานะครับแล้วเราก็นำไปเล่นนะครับพอเรานำไปเล่นนะครับเราก็จะมีรายได้หรือผลตอบแทนรางวัล reward ได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าครับในการทำงานของ YGG SEA เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่ง ลงทุนทรัพย์สินดิจิตอลของเกม NFT นะครับที่ผ่านระบบ Scholarship นั่นเองครับสองนะครับลงทุนในเกมที่เหมาะสมและก็วัฒนธรรม ของแต่ละประเทศนะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศนะครับมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยเราก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ อินโดก็มีอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็การลงทุนนะครับที่มีการพัฒนานะครับในแต่ละประเทศเนี่ยเพื่อสนับสนุนให้ community ครับเกิดขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่น community ของประเทศไทยเรานะครับ พอเราสมัครเข้าไปนะครับ ถ้ามีผู้เล่นจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ จะทำให้ community ของเราแข็งแกร่งนะครับ และก็สามารถมีแรงนะครับผลักดันให้เกม NFT หรือราคาของเหรียญแต่ละเกมนั้นเติบโตขึ้นได้ครับผม เพื่อนๆพอจะมองภาพออกเนาะ ถ้า community ใหญ่นะครับ แล้วเราก็มีเงินลงทุน แล้ว YGG SEA นะครับก็มีเงินลงทุนให้กับเรานะครับในแต่ละเกมด้วย แล้วจะทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองเพื่อทำการนะครับเพิ่มราคาเหรียญเข้าไปได้ในแต่ละเกมนะครับที่เราจะลงเข้าไปนะ เรามาดูผลประโยชน์นะครับของ Scholarship ที่เราจะได้นะครับ ในทางนะครับ YGG SEA เนี่ยปล่อยให้เช่านะครับทรัพย์สิน หรือตัว NFT นะครับในเกมนั้นๆเนี่ยจะแบ่งส่วนแบ่งให้กับเรานะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสักบาทนะครับศูนย์บาทนะ เราเข้าไปด้วยตัวเปล่า ศูนย์ บาท และความสามารถของเราในการเล่นเกมนะครับ ทาง YGG SEA เนี่ยให้เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเข้าองค์กรเพื่อบริหารให้เกิดประโยชน์ต่างๆนะครับต่อ community ของเรานั่นเองครับ สิ่งที่ YGG SEA นะครับต้องการเน้นเลยก็คือช่วยเหลือและสร้าง community นะครับ เพราะในทุกๆเกมนะครับ community ถ้าแข็งแกร่งแล้วนะครับเกมจะประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับผมเพื่อนๆอาจจะมองภาพกันออกนะครับ ทีนี้เรามาดูเกมนะครับเกมของ YGG SEA เนี่ยที่ทำการลงไปแล้วนะครับหนึ่งก็คือมีอะไรบ้างนะครับก็คือ Axie นะครับนี่ไงเกมยอดฮิตนะครับของที่ทุกคนเคยเล่นนะมี Big Time ด้วยนะอืม Big Time นะครับผมเกมขนาดใหญ่เลยนะเออถ้าเราไปเป็น Scholarship เนี่ยเอ้ยเราได้เล่นเกมขนาดใหญ่นะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ การที่ถ้าเราไม่เป็น scholar นะครับ เราต้องใช้ทุนตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ในการที่จะไปเล่น Big Time ได้เนาะเพื่อนๆอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อยู่ใน chain อะไร ใช้ทุนเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆนะ แต่ถ้าเราไปเป็น scholarship เนี่ยเราได้จับต้องนะครับกับเกม Big Time นี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะเออในตัวของผมเนี่ยผมชอบ Big Time มากนะครับผมเพื่อนๆคนที่ดูรีวิวต่างๆของ Big Time มาอาจจะรู้นะครับว่า Big Time มันใช้มูลค่าในการเล่นเกมตัวนี้เยอะมากๆนะครับ Sniper นะครับนี่ Star Shark นะครับผมเออเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ Wonder Hero นะครับนี่นะ และก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับที่เรากำลังที่จะรอลงนะครับโอเค และสำหรับเว็บไซต์นะครับหรือข้อมูลติดต่อต่างๆนะครับของ YGG SEA นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Discord Facebook นะครับ Twitter Telegram นะครับ Instagram YouTube ต่างๆนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับเพื่อนๆครับและก็ถ้าใครที่สนใจที่จะเป็น Scholarship เข้าไปอยู่ใน community นี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์และก็ติดต่อกับทางเว็บไซต์ได้เลยครับผมจากแคมเปญนะครับของ YGG SEA นะครับจัดแคมเปญขึ้นมานะครับร่วมชิงรางวัลร่วมด้วยกันนะครับกับชิงรางวัล เก้าสิบ Axie นะครับในเกม Axie เนาะ ในการแข่งขันนะครับ YGG SEA Thailand นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับในการแข่งขัน Axie ได้รางวัลชนะเลิศนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ Axie เลยทีเดียวนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ รองชนะเลิศอันดับสิบอ่าอันดับสองนะครับ สิบสี่ Axie นะก็จะไล่ลงมาเลยนะครับเพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Axie อยู่นะครับอย่าลืมกิจกรรมนี้ครับกดเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับผมเอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้ครับผมอยากจะเป็น scholar กับ YGG SEA นะครับผมลิงก์ใต้คลิปครับผมจะฝากไว้ที่นี่นะครับ โอเคครับผมมีอะไรดีๆก็มาฝากให้กับเพื่อนๆครับใครชอบยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม